ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานเด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี่หลุดเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี่หลุดเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะจ้าเนาะ มื้อวานเข้าแค่เลขวิ่งเนาะจ้าเนาะ เข้าเด่นโตเดียวเด้อจ้าเด้อ หกตัวเดียว เลขในตารางบ่มีคู่จับเลยเนาะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้มาตามต่อเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ้าเนาะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่กดแล้วแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะ สบู่และครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะ สำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนเด้อจ้าเด้อ สบู่สมุนไพรอัดก้อน จะมีหลายสูตรเนาะจ้าเนาะ จะมีหลายสูตร สำหรับสูตรสบู่เนาะจ้าเนาะ จะมีเร่งขาวระเบิดขี้ไคล เร่งขาว แล้วก็ระเบิดขี้ไคล น้ำนมข้าว แครอท แล้วก็จะมีสูตรสลายฝ้าเข้ามาใหม่ประมาณวันพฤหัสเด้อจ้าเด้อ สำหรับสูตรสลายฝ้าเข้ามาใหม่สูตรนี้จะเป็นก้อนสีเขียวเนาะจ้าเนาะสำหรับก้อนสีส้มอ่อนๆนั่น ทางร้านบ่มีเด้อจ้าเด้อ หมดเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่จะสั่ง หลังจากนี้จะเป็นก้อนสีเขียวเด้อจ้าเด้อก้อนสีเขียว สำหรับ คลิปนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อวานนี้คือหลุดเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเลขมันหลุดเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะเนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางก็มีหลุดมีเข้าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะจ้าเนาะ แนวทางก็จะเป็นแนวทางเลขฮานอยรวมเด้อจ้าเด้อในตารางเดียวกัน แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบ ในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่ว่าถ้าได้รอบแรกแล้ว ให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ เล่นแค่พอสนุกสนานห้าบาทสิบบาทเนาะจ้าเนาะ เบิ่งเลขในตารางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลขในตารางนะคะ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะคะ เด่นห้าและรองหกนะคะ สำหรับมื้อวานนี้ก็ลดให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนเด้อจ้าเด้อจะฝ่าลงทุนให้เบิ่งไปก่อนก็ได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าถ้าเลขชุดใดตรงกับใจของท่านผู้ชมก็ สามารถนำไปลงทุนได้เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อทุกแนวทางทุกตัวเลขที่แอดมินนำมาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง และหกสี่นะคะต่อไปจับวินชุดกันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ และ หนึ่งสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดเป็นสายวิ่งก็ยังวิ่งได้เด้อจ้าเด้อเลขเด่นและรองนะจ๊ะเนาะ หกชุดเน้นเหมือนเดิมนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ